ขาด
โอ้โห ข้างหน้าก็รถพ่วงอีก
อืม
หนีไม่พ้น
อืม ใจเย็น สวัสดีครับท่านผู้ชม คืนที่30อีกไม่กี่นาทีก็จะเที่ยงคืนนะครับ วันนี้ผมกับท่านอาจารย์ เต๋า เสร็จจากภารกิจที่ศรีสะเกษแล้วก็บึงรถเข้ากรุงเทพนะครับ ตอนนี้ก็ถึง บางบัวจะเข้าบางบัวทองละ ถือว่าภารกิจวันนี้ก็สำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดี เป็นไงครับท่านผู้การ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ
ส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อย
เรา
เหนื่อยก็ทน
สู้อยู่แล้วครับเราเรื่องบุญ
สาธุสาธุ
เรา
สาธุ
เรา
วันนี้มีผู้ร่วมทางซึ่งเป็น
เดือนละครั้ง
กัลยาณมิตรอีกท่านหนึ่งที่มาด้วยกัน ครับก็ขอให้ บุญกุศลที่เราคิดดีพูดดีทำดี ก็ส่งผล เป็นสะพานบุญให้กัลยาณมิตรทั่วโลก ได้มีความสุขรับอานิสงส์แห่งมหากฐิน ร่วมกัน ยอดกฐินวันนี้เราได้เป็นยอดเท่าไหร่นะครับท่านผู้การ
1,100,000เท่าไหร่นะประมาณนี้1 ล้านขึ้นนะครับ1,100,000เท่าไหร่ไม่รู้ จำยอดสุดท้ายไม่ได้แต่น่าจะได้
1ล้าน
เพิ่มขึ้นอีกแล้วครับ
น่าจะประมาณ1 ล้านกว่าบาท ก็ถือว่าวันนี้ มหากฐิน ก็จบไปได้ด้วยดีแล้วก็การต้อนรับขับสู้ที่
ถ้าวัดท่าคอยนางนะ
ณวัดท่าคอยนางตำบลสวาย ใช่ไหมผู้การ
จังหวัด ถูกต้องครับ
อำเภอปางกู่จังหวัดศรีสะเกษ
ถูกต้องครับ
เอารหัสด้วยไหม
ไม่ต้องครับแหมแค่นี้พอแล้วครับ
ครับก็ ต้องขอบคุณ วันนี้ยาวๆครับ2 วันที่ผ่านมาผู้การขับรถคนเดียวเลย นะครับก็
ธรรมดา
เขาท่านเป็นคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ
อันนี้กี่ชั่วโมงเนี่ย
ก็ วันนี้ประมาณ9 ถึง 10 ชั่วโมงอาจารย์วันนี้
7-8 ชั่วโมงแล้วเนี่ย โอ้ โอ้
เป็นขับรถออกจากโน่นประมาณ บ่ายโมงครึ่ง แล้วก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนจาก1 นาฬิกาอีกรอบหนึ่ง ฮะอันนี้เป็น AM แล้วจะเข้า AM แล้ว
จาก PM นะ
จาก PM จะเข้า AM นะครับจากเที่ยงวันจะยันเที่ยงคืนขับรถประมาณ10กว่า11 12 ชั่วโมง รถติดที่ หนองบุญมากหนองบุญมาก แถวโชคชัยแถวประโคนชัยรถติดมากครับวันนี้ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ กฐินหรือเปล่าไม่รู้ ก็เลยทำให้รถติดนะครับเอาเป็นว่า ภารกิจอื่นๆภารกิจต่างๆก็
สำเร็จลุล่วง
สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ใช่
ก็ขอให้ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้อนุโมทนาบุญร่วมกัน ส่งความปรารถนาดีส่งความสุข ให้ทุกท่านมีความสุข หนักนิดเบาหน่อยก็ขอให้อภัยซึ่งกันและกันวันนี้ถ้าขาดตกบกพร่องสิ่งใด ขาดเกินสิ่งไหนก็ให้อภัยกันเพื่อนฝูง
ครับ
ก็ คิดดีทำดีคิดดีพูดดีแล้วก็ทำดี ผลดีก็จะ ส่งผลส่งอาจารย์ผู้การส่ง ความปรารถนาดีถึงเพื่อนๆ FC ทั่วโลก ส่งเสียงหน่อยครับ
ครับก็บุญบารมีอะไรก็เนาะให้กับเพื่อนนะครับ ที่อยู่ที่ชมทั้ง ทั่วทั้งไทยทั้งต่างประเทศทั้งทั่วโลกนะครับแฟนคลับของอาจารย์สมชายนะครับขอให้รับบุญบารมีร่วมกันนะครับขอให้ท่านเป็นผู้โชคดีขอให้ท่านโชคดีมีชัยขอให้ท่านสุขสมหวังดังไปเอ้าเฮงเฮงนะโมพุทธายะ
สาธุสาธุ
สาธุ